โอเคก็ทักสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับโอ้กผมตัวเทนฮัวันนี้นะครับผมก็จะมาแชก์คลิปแมปบอกฟูดแองก์นะฮะเป็นตอนนี้จะมีภาษาไทยนะครับผมเป็นคลิปเรดนะครับผมเรทฮับนะฮะเรดดีฮับนะไม่รู้มันอ่านไงนะขออภัยนะถ้าอ่านไม่ถูกนะก็จะมีฟาร์มเลเวลนะครับผมฟาร์มสตูใกล้เคียงนะครับผมฟาร์มโจรสลัดทะเลนะครับผมว่ามีฟาร์มโบนด้วยนะครับฟาร์มดู หากีตาร์นะครับผมหากีตาร์ใช่ไหมไม่ใช่อันนี้โซอ๋อเคียวเคียวเคียวมากไม่รู้นะฮะก็น่าเคียวแหละเพราะว่าผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะอ่านไม่ค่อยออกเหมือนกัน <c oughs> อ่าจะมีพวกไอเทมนะที่เราหาได้นะครับผมอันนี้จะเป็นพวกหาไอเทมนะหาสีหาขี้อย่างนี้นะครับผม ก็หาฮาคีลุงเอ้ทำฮาคีลุง,งนี้นะครับดี okay. มีเพียบนะครับผมแล้วก็มีออโต้อะไรวะเนี้ย Auto. ออโต้ซอสอ๋ออ๋อน่าจะฟาร์มเมลีเมลีซอสนะครับทุกผลนะครับผมอ่ามีฟาร์มผลไม้นะครับผมแล้วก็ลงเลดนะครับผมอ๋ออันนี้ลงเลดบุกผลไม้บุกนี่ลงเลดนะครับน่าจะใช่ดีก็ นะครับทวามไวก็จะประมาณนี้เลยนะครมบ,บอสไอ้นี่เกิดด้วยนะบอสอะไรวะบอสฟินิกะน่าจะใช่แล้วไหนๆก็เกิดละไหนขอลองฟาร์มหน่อยนะฮะสักคู่นะฮะมันชื่อบอสอะไรนี่น,นี่ตัวนี้ตัวนี้ผมลองผมลองเกิดเลยนะ มันเกิดแล้วนะครับผมก็ลองเลยนี่ก็เกิดแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่ามันจะฟ้ามไวขนาดไหนนะไปได้บวขนาดไหนนะ And how Long fights, it felt right. We were alive, we would go out, we were so loud, we were so proud, we had no doubts. Weekends and weekdays, we'd spend our own way. We were careless, we were fearless, we were reckless, time was precious. We loved to waste time, whiskey and wine, drinking all night, asleep like right Arrived. Our journey was life. Staying out late, testing our faith Running away, we live. Now I remember everything, and how careless we could be, and how careless we could be, and how careless we could be. <clears throat> ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็ตีบอสบาทีก้าจะกระตุกนิดนึงนะผมขอไปด้วยนะแตาสำหรับทีนี้นะก็จะทิ้งใช้ไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับทีนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ